ติดตามความน่ารักของสองสาวคู่ซี้พังแสนรู้และพังยุ้ย วันนี้สองสาวกินหญ้าริมน้ำ สองสาวก็พากันเลือกกินอาหารตามใจชอบ แม้จะต่างกันในนิสัยและสไตล์ แต่สองสาวก็ยังเป็นคู่หูที่ไม่เคยทิ้งกัน อยู่ใกล้เป็นเพื่อนที่คอย support กัน และสร้างความสุขให้ผู้คนที่ได้เฝ้าดูวิถีชีวิตและความน่ารักของทั้งคู่ทุกครั้ง ขอขอบคุณคลิปน่ารักจากเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยด้วยนะคะ ที่อัปเดตความคืบหน้าของสองสาวมาให้แม่ๆ เอฟ ซี ได้ชมกันค่ะ
เออ ตอนนี้ป้าจุ้ยเริ่มพูดเก่งแล้วนะคะดิฉันดีใจมากเหมือนใครตะขาบนะทุกคน
พูดไปเลยอ่ะ
เออกระโปรงส้นสูงก็ลุยได้ตลอดค่ะเก่งจริงนะแม่
พี่ว่าข้ามได้
ข้ามได้แหละฉันคิดว่าฉันข้ามได้อยู่เดี๋ยวนะเธอเธออย่าเพิ่งไปฉันต้องไปก่อน
ข้ามไหม ไม่เป็นไรถ้ามันคายตรง
เธอจับฉันก่อนสิ
ก็รวบเอ้ยอย่าเพิ่งจับหัว
อือเตียบจริงเตียบจริง
เตรียมใช่ไหม
ไหลชนแล้วรู้สึกได้ใช่
อ๋อโอเค
ใช่จ้า <laughs> เตียบเตียบนะรับบทใบบุญนะคะ ชอบการเตียบนะคะ เหมือนโดนหนังยืดดีดอ๋อใช่นี่เราไม่เจ็บไม่เจ็บเพี้ยๆเบาๆเข้าใจแล้วว่าทำไมใบบุญชอบมันมันม่วนอยู่นะเธอ มันเตียบเตียบนะคะ อยากนั่งดูแต่ต้องทำงานค่ะเดินไปเดินมาฟังเสียงเออแม่เราทำงานไปด้วยนะคะอย่าให้เจ้านายจับได้ว่าเราแอบดูไลฟ์ในมือถือนะคะ <laughs> เออ เดี๋ยวขอช็อตชัดๆตอนข้ามน้ำนะคะจะได้เห็นไหมเนี่ยแม่ <laughs> น้ำตื้นมากเลยนะคะประมาณ ท่วมเล็บช้างนะคะ แอดน่ารักทุกคนค่ะทุกวันได้ความรู้บวกความบันเทิงต้องดูทุกวันนะ ไปเลอะไปเลยแต่ <laughs> ขอบคุณนะคะไม่ปัดนะคะ อะไรคือเตียบคะจงอธิบายรั้วไฟฟ้าดูดดิฉันค่ะนะคะไฟดูดเตียบนะคะตอนข้ามรั้วนะคะ แสนรู้เสียดายน้ำหนัก สามพันสี่ร้อย นะ ดีใจด้วยแอดปอปอใครตะขาบสำเร็จเนาะแม่เนาะป้าจุ้ยก็พูดเก่งขึ้นนะคะปอปอไว้ชีวิตเราด้วยค่ะหัวเราะจนท้องแข็งอีกแล้ว <laughs> ใครถามอะไรบอกดูช้างตอนทำงานเออ นั่งเออนั่งขำไปด้วยทุกคนจะงงแม่ดูช้างแบบใดนะว่าขำอะไรนะคะต้องชวนเขามาดูด้วยกันนะคะ โอเตียบเหมือนไม้ช็อตยุงแม่ใช่ลักษณะประมาณนั้นแต่ว่าแรงกว่านิดนึงนะคะ แรงกว่านิดนึง กลับไปดูย้อนหลังสองสามรอบถึงจะแล้วใจค่ะแล้วใจเท่ากับ ตายแล้วใจมันจะแปลว่าอะไรวะสบายใจแล้วอย่างนี้เหรอ <laughs> เออแล้วใจนะคะ แน่จะเห็นถึงวิถีธรรมชาติของน้องช้างนะคะเขาก็จะมีความสุขในการที่จะเลือกกินอาหารที่หลากหลายแม่เห็นไหมเขาจะเลือกกินเองว่าเขาชอบกินอะไรอยากกินอะไรนะคะในบริเวณริมฝั่งแม่น้ำแควนี้นะคะเออนะคะ เวลาที่น้ำไม่ขึ้นก็เป็นแควน้อยนะคะพอน้ำขึ้นก็เป็นแควใหญ่นะคะใหญ่มากนะคะเออ น่ารักจนอยากขอเลี้ยงไว้ที่บ้านสักตัว อยากแบ่งให้เหมือนกันแม่แต่กลัวพี่ควานร้องไห้นะคะ จะบอกว่าดิฉันเห็นน้ำตาผู้ชายเยอะที่สุดอะจากการทำงานที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนี่แหละเพราะว่าโดยปกติอะผู้ชายเขาจะไม่ค่อยร้องไห้แม่แต่ที่เนี่ยเวลาที่มีช้างตายอะค่ะ เขาร้องจริงๆนะแม่ร้องจะเราร้องด้วยเลยอะเพราะว่า มันคือความผูกพันเนาะแล้วก็มันคือความเสียใจอย่างคือถ้าบางเชือกล้มแบบกระทันหันเนี้ยค่ะมันคือไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยหรือแม้กระทั่งบางเชือกที่เรารู้อยู่แล้วว่าเขามีอาการป่วยพี่ควานไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยคุณหมอด้วยนะคะไม่ได้หลับไม่ได้นอนในการที่จะเฝ้าดูอาการช้างอย่างใกล้ชิด แล้วก็รักษาเขาอย่างเต็มที่ที่สุดเท่าที่ความสามารถคุณหมอจะทำได้แต่สุดท้ายถ้าด้วยโรคภัยอะค่ะคุณแม่เหมือนโรงพยาบาลคนเลย เออคุณหมอก็ไม่ใช่เทวดานะคะรักษาเต็มที่แล้วแต่บางทีก็ไม่สามารถรั้งชีวิตน้องไว้ได้นะคะก็เห็นเลยว่าพี่ควานนะร้องไห้แบบบางคนคือร้องแบบร้องโฮร้องแบบไม่อายเลยแม่ปล่อยโฮแบบฮือแบบอย่างนี้เลยนะแล้วก็กอดช้างเนี่ยทำใจไม่ได้ดิฉันเห็นแล้วดิฉันแบบว้ายตายนะคะ เออคือแค่เราเสียช้างก็คือร้องแล้วอะแล้วพอยิ่งมาเห็นอาการของพี่ควานที่แบบเขารักมากอะไรเงี้ยมันยิ่งรู้สึกว่าแบบ เออมันมันแน่นอกนะแม่เนาะมันพูดไม่ถูกนะคะมันคือความรักความผูกพันแล้วก็บางเชือกเนี่ยเขาโตมากับควานเลยนะแม่เป็นวัยรุ่นมาพร้อมกันสิบกว่าขวบพี่ควานสิบเจ็ดช้างก็ประมาณสิบกว่าอย่างเงี้ยแล้วก็ดูกันมายาวจนแบบอายุห้าสิบสี่สิบหกสิบอะไรเงี้ยมันมันนานมากนะคะที่เขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็ ด้วยวิถีของช้างแล้วก็วิถีการเลี้ยงช้างของคนไทยอะค่ะที่ พี่ควานเขาจะมีความผูกพันแล้วก็ใกล้ชิดกับช้างมากเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เอ่อเวลาช่วงทุกช่วงเวลาของชีวิตนะคะเขาจะอยู่ด้วยกันเนาะไม่ว่าจะสุขจะทุกข์จะป่วยหรือจะอะไรอย่างเงี้ยเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดนะคะช้างแล้วก็ควานเนาะวันที่มันจากกันมันก็เลยเหมือนเป็น เหมือนการเสียคนรักหรือคนในครอบครัวไปนะแม่นะคะ
ตอนนี้กระต่ายลงน้ำไปแล้วนะคะ
อีกนิดนึงกระต่ายว่ายน้ำแล้วแม่อีกนิดเดียวนะคะ อืม ย้อนดูคลิปวันนั้นค่ะที่ไลฟ์แล้วแอบปอปอพูดว่าเธอไม่เลี้ยวหรอฉันบอก
เออเธอไปเลี้ยวเหรอ เลี้ยวสิ
แล้วก่อก็เลี้ยว
แล้วก็ก็เลี้ยวฟาดเลย
ไม่ใช่ฉันบอกมามื่น เออไม่ต่ำกว่าห้ารอบใช่ไหมแม่เราต้องรีบเปลี่ยนเรื่องแม่เดี๋ยวเราร้องไห้นะคะ ชอบปอปอเวลาเล่าประสบการณ์เชิงลึกของพี่ควานค่ะเข้าถึงความรู้สึกจริงๆเพราะเราอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแม่มัน มันเห็นแล้วมันฝังใจเนาะเวลาที่ช้างเขาเขาจากไปหรือว่าเวลาที่หลังจากที่ช้างล้มแล้วเรามีการทำพิธีอะค่ะทำพิธีเหมือนคนเลยแม่มีการบังสุกุลมีการเอาพระมาสวดนะคะ มีการโรยดอกไม้ให้เขามีการฝังเขาลงไปพร้อมกับอาหารอะไรเงี้ยเราก็จะถามพี่ควานแล้วว่าทำไมถึงฝังอาหารลงไปด้วยคะเขาบอกว่าเผื่อให้เขาไปกิน
อืม อืม
ฉันร้องแบบแอะ
อืม
ฉันทำใจไม่ได้
ไม่เป็นเป็นหมาเป็นเป็นสัตว์เลี้ยงเราก็นี่เหมือนกันนะเว่ลาถ้าเขาตายอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเอาของกินอะไรให้เขาด้วย
ใช ใช่ นี่ฝังตอนฝังน้องหมาฝังไปพร้อมกับที่นอนซื้อที่นอนใหม่ให้เลยนะผ้าห่ม อ่ากระบอกน้ำถาดอาหารแล้วก็อาหารหมาฉันฝังไปไปพร้อมเลยจ้ะฉันกลัวหมาฉันอดอยากนะคะเออจะมาผอมไม่ได้นะคะ ต้องให้พี่แดง The Ghost มาเล่าด้วยค่ะโอ้พี่แดงนะก็ประสบการณ์เยอะมากทุกคน <laughs> จริงพี่แดงเนี่ยจะเล่าได้อีกดีไม่ใช่แค่เรื่อง The Ghost อย่างเดียวจะเล่าเรื่องของการฝึกช้างได้ดีด้วยเพราะว่าแกดูในส่วนของโรงเรียนฝึกลูกช้างนะแม่แม่ถือกติยามศึกเรารบยามสงบเราเออรบกันเองเราหยุ่มกันเองใช่ไหมแม่นะคะเออฉันก็เห็นแม่ทัพในกองหลายคนเลยก็ไปเจอกันหน้าเดิมๆ
แม่ ลบกันเอง เออ
<laughs> แล้วก็ช่วยกันฟาดฟันนะคะ ก็ว่าวันก่อนเนี้ยเอ่ออำนาจบอกฉันว่าพี่เราพักผ่อนกันเถอะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปมิสแกรนด์แล้วนะพี่เอออำนาจเปลี่ยนสู่เรื่องมิสแกรนด์ที่ฉันหลับไม่ลงจริงๆเพราะว่าหลายๆท่านยังส่งข้อมูลมาแอดปอปอเข้าไปตอบหน่อยค่ะอย่างนี้
อืม
มันก็อดไม่ได้นะหลังจากที่จะวางดาบก็เลยกลายเป็นถือปืนไรเฟิลออกไปแทนนะคะ <laughs> เออมันบดได้นะคะ เนยน้ำตาไหลแล้วพี่ปอปอเราเห็นภาพก่อนโอ้นี่ก็ไหลเหมือนกันค่ะแม่ไม่ได้นะคะเดี๋ยวตาเลอะนะคะวันนี้บล็อกตามาซะด้วย <laughs> เดี๋ยวไหลมารวมกันข้างล่างนะคะเออไม่ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ยุ้ยเช็ดน้ำตาให้
เออเดี๋ยวอยู่ฉันน้ำตา
ปาดน้ำตา
เอางวงลูดหน้าไปเลย <laughs> วันนี้ภาพสวยมากเนี่ยเห็นถึงความเป็นธรรมชาติของช้างเนี่ยพฤติกรรมในเรื่องของการกิน การเดินนะคะเขาได้ออกกำลังกายด้วยได้เดินด้วยได้เลือกอาหารที่เขาอยากจะกินตามธรรมชาติซึ่งบริเวณนี้ก็จะมีหญ้ามีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะเนี่ยมีการเอาดินเอาทรายขึ้นไปปกบนผิวหนังบนหัวอย่างที่บอกไปก็คือเป็นการป้องกันผิวหนังจากแสงแดดเก็บกักความชุ่มชื้นแล้วก็ลดความร้อนรวมถึงไล่แมลงด้วยนี่
วันนี้แสนรู้หลังหลังเปื้อนมาก
สวยนะคะ วันนี้แสนรู้คือว่างงมากเพราะว่ายุ้ยไม่เปื้อนแสนรู้คือ <laughs> อะไรลูกวันนี้หนูสับกันเลยนะคะสลับร่างสร้างรักเหรอจ๊ะเออ ปอปอฉันเห็นเธอแล้วออกรบโดนทุกทิศแม่พุนหมดเลยนะคะตอนนี้ <laughs> ผีเสื้อสวยค่ะสีแปลกที่นี่มีผีเสื้อสีสวยๆเยอะมากนะคะ
ใช่ใช่ใช่ รวมถึงนกด้วย
โดยเฉพาะใช่โดยเฉพาะบริเวณกองอึกองฉี่ช้างผีเสื้อสวยๆจะมาลุมกันเยอะมากเออนะคะ
มันมาดูดใช่ไหม
อยากสนับสนุนอาหารน้องช้างค่ะให้เป็นกระเช้าใช่ไหมคะหรือว่าจะนำอาหารสดมามอบให้เอ่ยสามารถทำได้ทั้งสองอย่างเลยสำหรับอาหารสดที่จะนำมามอบให้ช้างนะคะรบกวนติดต่อที่โรงพยาบาลช้างทางแฟนเพจโรงพยาบาลช้างหรือว่าศูนย์ ห้า สี่ แปด สอง เก้า สาม สาม หนึ่งก่อนเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของเรานำผลไม้หรือว่าพืชผักต่างๆไปทำความสะอาดก่อนมาให้น้องช้างนะคะ ส่วน ใครที่อยากจะซื้อกระเช้าเลี้ยงอาหารน้องช้างหรือว่าจัดสโตกเลี้ยงน้องช้างนะคะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันติดต่อมาใน inbox แฟนเพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย The Thai Elephant Conservation Center ลำปางนะคะ แสนรู้สะใภ้แม่นะคะ แม่จองตัวแล้วใช่ไหมนะคะ เอาล่ะบางคนก็สี่ทุบางคนก็มี่ทุ เออเอาล่ะเราจะหยุ่มกันเองแล้วล่ะแม่นะคะ
หรือบางทีมันอาจพลิกล็อกนะเป็น
เออ อีราน
ไม่ ยุยทุ
ยุ้ย ว่าถ้าได้ยูก็ได้แสนรู้อะได้แสนรู้ก็ได้ยุ้ยแหละเพราะว่าสองคนนี้เขาต้องไปด้วยกันเป็นแพ็กเกจนะคะเขาไม่แยกนะคะไม่แยกขายนะ
เพราะพี่ทูไม่มองสาวเลยอะพี่ทูมองหญิงชรานะ
เออ ผู้ชายเหรอโอ้ใช่พี่ทูชอบมองหญิงชราอีรานใช่เห็นแล้ว
เออ
สิรอว่าเออมีอะไรอีกนะอีรานแล้วก็คุณยายอะไรอีกนะคุณยายโกเออเห็นพี่ทูมองนะคะ
โก โกสัมพีปะ
แอดขี่ช้างค่ะบอกว้ายแม่ขี่ไม่ได้วันนี้นะคะเดี๋ยววันหลังก่อนนะคะ
วันนี้ใส่กระโปรง
วันนี้ใส่กระโปรงมา
กระโปรงเกล็ดปลานิลมาค่ะ
กระบงปนินนะคะวันนี้นะคะ
จะขึ้นขี่ช้างไม่ได้
ไม่ได้นะคะเดี๋ยวเออไม่ใช่อะไรนะคะดิฉันกลัวคนอื่นสยองขวัญนะใกล้วันฮาโลวีนแล้วด้วยนะคะ
สามเอ็ดตุลาใช่ไหมคะลาวิน
เออน่ากลัวนะคะไม่ได้นะคะสงสารคนดูไม่ใช่อะไรนะคะล่าสุดไปแซวพี่พัฒเพราะว่าพี่พัฒคุณพัฒนะคะคุณพัฒเขาโพสต์บอกว่า เออเขาใส่สูทพูดเรื่องช้างอ่ะมาเป็นสิบปีแล้วไม่เห็นไม่ดังไม่มีใครสนใจล่าสุดเป็นพี่เอ่อควันน้องจืดถอดเสื้อแล้วก็ไลฟ์ไปด้วยพูดไปด้วยแล้วก็กว่าจะพูดจบคือช้างกอดช้างดึงช้างถึง <laughs> เพราะว่าเขาคิดถึงพ่อเพราะว่าเอาไปมัดบนดอยหลายวันตอนน้ำท่วมเพิ่งได้มาเจออ่านางก็พูดถึงเรื่องราวว่าช้างเขาผูกพันกับควานยังไงวิธีการเลี้ยงช้างของเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออเราก็เลยบอกไปว่าอ๋องั้นแสดงว่าตกลงเราต้องถอดเสื้อพูดใช่ไหมคะมันเออจะจะต้องทำจริงๆใช่ไหมคะ
อ๋อ อ๋อ อืมอืมอืม โอ้ย แอบแอบเห็นอ่าน้องกัญญาไปเล่นน้ำตกด้วยอ่ะอยากไปเล่น
เออ ใช่ไหมน่ารักเนาะ อยากไปเล่นกับน้องเนาะ
เออน่ารักมากเลยอ่ะแล้วเขาติดพี่ควานมากเลยนะ
มันน่ารักมากจริงๆใช่ ล่าสุดเห็นเอาขึ้นเอ่อเคาะขวดนมแล้วเอาก็ล่อล่อด้วยการเคาะขวดนมเพื่อขึ้นที่ชั่งน้ำหนักเอ็นดูเออเดินตามขวดนม
เอาเหรอ โอ้ยเขาหลับคาชั่งน้ำหนักด้วยเห็นด้วยน่ารักมากน้องกัญญาน้องอึ่งไข่น้อยเนี่ย
ใช่ ใช่ น่ารักเนาะใครไปพอนะคะ อยากไปตีตีด้วย
ใช่ใช่
แม่แม่ลองไปดูนะคะมีปางช้างหลายที่เลยที่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเรามีวันหยุดนะไปไหม
เออทั้งในเรื่องเออเดี๋ยวนัดกันอีกทีสิบสามหรอ
สิบ สิบยี่สิบสามยี่สิบสาม
ยี่สิบสามหรอ ลองดูลองดูเออลองดูว่าจะไปไหมอะไรอย่างไรนะคะ
วันหยุดวันเดียว ไปเที่ยวไหม
คุณหมอสั่งมี่ส่งลดความลดความอ้วนหรือยังคะจริงๆเมื่อกี้ว่าจะแอบถาม body score คุณหมออยู่นะว่ามี่ยังผ่านอยู่ใช่ไหมคะ
ผ่านน่าจะผ่านแหละสมส่วนอยู่เด้อ
เออ สมส่วนแบบตึงมากนะ
อืมสมส่วนอยู่สมส่วนอยู่
สาวไหนก็ได้ค่ะสาวๆเต็มศูนย์ตั้งฮาเลมได้เลยแม่แม่รอเลี้ยงหลานเนาะแม่เนาะใครก็ได้นะคะขอให้มีหลานเถอะนะคะชอบคุณพัดมากค่ะติดตามตลอดให้ความรู้เรื่องช้างแน่ปอบอกว่าแอบเป็นแฟนคลับแกแม่เพราะว่า
อ่า
ชอบเวลาที่แกถ่ายทอดเรื่องราวของช้างได้อย่างลึกซึ้งแล้วก็เห็นภาพชัดเจนรวมถึงมีหลักการมีหลักฐานในการพูดชัดเจนนะคะแต่ละประเด็นเนาะที่สำคัญคือชอบเสียงแกมากเวลาแกพูดนะคะเพราะว่าแกจะเป็นคนที่เสียงเพราะแล้วก็พูดแบบ เอาไม่มีการใส่อารมณ์ใดๆอ่ะมันเลยดูเหมือนกันเป็นการพูดข้อเท็จจริงนะคะเราก็เลยชอบของเราก็จะต้องส่งนี่คุณหมอต้อมไปสู้เนี่ยเสียงที่แบบ ตรงนิ่งเออ
เออ
ส่งไปสู้นะ <laughs> เออเป็นทีมเดียวกันนะคะพวกเราเป็นทีมเดียวกันในการที่จะทำงานร่วมกันหลายๆครั้งไม่ว่าในเรื่องของเรื่องราวของการรักษาช้างเนาะเพราะว่าคุณพัฒเองก็จะมี อ่ารถรถที่จะเป็นรถ เขาเรียกว่ารถรถเครนใช่ไหมไม่ใช่รถอะไรนะรถสไลด์อ่ะอ่า
แต่ตอนเนี้ยแต่ตอนเนี้ยพังนะ
<laughs> สมาคมสหพันธ์ช้างไทยนะคะที่จะช่วยรับส่งน้องช้างในการรักษาเคยมาส่งที่โรงพยาบาลช้างแล้วก็มารับช้างที่โรงพยาบาลช้างของเรากลับบ้านด้วยนะคะ
เออ ใช่ เมื่อกี้เห็นคุณพัดอัพก็คือรถพังเพราะว่าจะเอาช้างมาโรงพยาบาลนี่แหละเออ
หรอ เอ็นดู ลงมาเรานี่แหละใช่ไหม
แล้วรถพังไปแล้วอ่ะพอช้างพังสมชื่อเลย
นี่ เสียงคุณพัดเพราะมากจริงๆค่ะไอโปรดหลงเสียงเขาเหมือนกันใช่ไหมแม่อืม ถ้าไม่เป็นเจ้าของปังก็ไปเป็นดีเจได้เลย <laughs> ได้เลยนะคะ ขอบคุณปางช้างที่ทำไม่ให้ไม่ให้ช้างเกิดความสูญเสียค่ะเนี่ยขอบพระคุณทุกท่านเลยทุกคนคือต้องอวยยศไปสิบชั้นยศแม่อลังการมากแม่ต้องเห็นวันนั้นที่เห็นที่เราเห็นคลิปที่แรกโดยที่ใจใครวะแต่พอได้ยินเสียงรู้เลยนะคะแก่คมนะคะเสียงเขาจะเซ็กซี่เซ็กซี่มากอ่า
อ๋อใช่ใช่ใช่แกคม อยู่ข้างหลัง
น้องแบงค์กระโดดขี่แล้วก็ไปที่คอแล้วก็จะเห็นช้างเนี่ยไม่ยอมไม่ขี่ก็คือมีอาการเอาหน้ากดกับพื้นมุดขึ้นลงขึ้นลงตลอดนะคะแก่คมกระโดดคุบลงไปข้างหลังช้างแล้วก็รีบส่งเชือกให้น้องแบงค์ในการที่จะคล้องคอช้างแล้วก็ดึงเขาแล้วก็ให้เขาตามเรือ
เออ
ออกไปอย่างปลอดภัยแน่หาเรือหันมากแม่พอพอพอดูแล้วแบบว้ายนะใจหายจังหวะที่พายเรือเข้าไปใกล้แล้วช้างหันมาเหวี่ยงงวงใส่ฉันก็ว้ายนะคะใจหายนะคะเออ คำว่าเลี้ยงช้างด้วยโซ่ด้วยตะขออะค่ะ เราไม่ได้มัดโซ่ตลอดเวลานะแม่ให้ดูตัวอย่างในภาพตอนนี้ที่เราเห็นนี่แหละค่ะ <laughs> เราไม่ได้มัดตลอดเวลานะคะช้างเชือกอื่นก็เช่นกันเราก็จะมีเวลาให้เขาได้ออกไปทำงานได้ออกไปเดินนะคะการมัดโซ่แต่ละจุดก็มีความยาวแตกต่างกันกำหนดตามมาตรฐานปางช้างนะคะซึ่งมีการกำหนดอย่างชัดเจนว่าเวลาทำงานช้างอยู่ร่วมกันในระยะใกล้ขนาดนี้ต้องมัดโซ่ยาวกี่เมตรเวลานอนที่จะให้น้องช้างเขาเดินได้สามารถพักผ่อนอิริยาบถสามารถนอนลงไปได้นะคะต้องมัดโซ่กี่เมตรเรามีกำหนดไว้หมดเลยนะคะทุกจุดนะแม่นี่เป็นความละเอียดละออของการร่างแล้วก็กำหนดออกมาใช้งานนะคะในมาตรฐานของปางช้างที่เราใช้กันเกือบหมดทุกปาง
อืม
นะคะ
อยากให้พี่ทูเพิ่มประชากรช้างหน้าตาดีเหรอคะ
ใช่แม่เราต้องให้เพิ่มเราก็รอกันอยู่ลุ้นเหลือเกินนะคะ
พี่ทูไม่มองสาวเลยพี่ทูติดพ่อน่ะเมื่อไหร่จะเลิกกินนมพ่อแล้ว
ใช่ ใช่ เมื่อไหร่จะหย่านมพ่อก็ไม่รู้นะคะ